นายวสันต์ที่เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญก็มีความเห็นตรงกันข้ามกับนายวสันต์ที่ เมื่อปีก่อนเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเคยพูดไว้ แบบขาวกับดำตรงกันข้าม ปัญหาว่านายวสันต์เนี่ยพูดแบบนี้มีความหมายยังไง ไอเหตุผลนี่โต้กันไม่ยากหรอกครับ เขาเขียนไว้ชัดเจนแล้ว หมวดไหนห้ามแตะต้องหมวดไหนห้ามแก้เขามีอยู่แล้วเข้ามาประธานสภาเห็นก็เอาเข้ารัฐสภาไม่ได้หมายความว่าถ้าประธานสภาเห็นอยู่ทนโทษเช่นบอกว่าเปลี่ยนเป็นระบบคอมมิวนิสต์เขียนมาบอกเปลี่ยนเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ แล้วประธานสภาบอกไม่เป็นไรคอมมิวนิสต์ก็เป็นประชาธิปไตยเหมือนกันอันนี้ประธานสภาเพี้ยน แต่ไม่ต้องห่วงครับสมาชิกรัฐสภาเขาก็จะบอกกับประธานสภาว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ต้องเอาเข้ามาสภาซะเอามาประชุม ประธานรัฐสภาจะไปทำยังไงถ้าหากว่าเขาเขียนมาว่าจะให้เมืองไทยเป็นระบอบคอมมิวนิสต์หรือเป็นระบอบประธานาธิบดีมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะเขียนมาถ้าเขียนมาก็ต้องถูกรัฐสภาบังคับให้ลงมติคว่ำไปอยู่ดีเพราะฉะนั้นที่พูดพูดนี่มันพูดเกินเลยพูดโดยที่เขาบอกว่าเป็นการพูดแบบจินตนาการฝันไปข้างเดียว แต่ปัญหาคือว่าที่พูดนี่คุณเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลรัฐธรรมนูญพูดเหมือนผู้ร้องจะให้เข้าใจยังไง มันก็หมายความว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญ กำลังชี้นำตุลาการรัฐธรรมนูญ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งคณะนั่นเอง ผมต้องบอกว่า คุณจรัญถอนตัวไปแล้วความจริงคุณจรัญนี่มีอีกหลายเรื่องติดตัวอยู่ชี้แจงไม่ได้ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้หรอก ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเคยไปพูดว่าให้แก้สองเก้าหนึ่งมีสสรหรอก มีปัญหาเยอะ ถอนตัว ผมก็บอกว่า คุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ก็พูดแบบเดียวกันไว้ ก็ต้องแสดงความเป็นกลางด้วยการถอนตัวออกจากการเป็นประธานเหมือนกัน แต่ยิ่งคุณวสันต์ไปพูด ในทางชี้นำตุลาการด้วยกัน ในทางที่เป็นทางเดียวกับผู้ถูกร้องทุกประการ จึงไม่มีความชอบธรรมที่จะเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ประธานต่อไปและข้อเรียกร้องของผม พวกนี้ไม่ใช่แค่ถอนตัวนะ ถอนตัวเนี่ยต้องถอนตัวจากการทำหน้าที่ แต่เนื่องจากคุณทำผิดรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่รับเรื่องตั้งแต่การมาตรวจสอบการร่างรัฐธรรมนูญตั้งแต่มาชี้นำสารพัดจะผิด นี่ถ้าสั่งประธานสภาให้ชะลอการการวินิจฉัย การลงมติ ให้รอการวินิจฉัยเสียก่อนค่อยลงมติ ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญส่งเรื่องมาให้สส ทั้งสภาครับสสสวสี่ร้อยสิบหกคน บอกว่ามีผู้ร้องว่าพวกคุณล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย ทั้งการเสนอและการลงมติออกเสียง มีการเสนอมา ปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญส่งมาให้สสทั้งหลายไปชี้แจง เพื่อที่จะ ให้หยุดการกระทำคือหยุดการลงมติ ในวาระสามพี่น้องครับ สมาชิกรัฐสภา เขามีเอกสิทธิ์คุ้มครอง ไอ้ที่มาบอกว่าคุณไป แปลยติกันคุณไปเขียนกันใครออกเสียงลงคะแนนสนับสนุนต้องถือว่าล้มล้างการปกครอง รัฐธรรมนูญประเทศนี้เขาบอกว่าสสนี่สมาชิกรัฐสภามีเอกสิทธิ์คุ้มครองในการอภิปรายแสดงความคิดเห็นลงมติออกเสียงลงคะแนนผู้ใดจะนำไปฟ้องร้องในทางใดๆมิได้ แล้วคุณมาบอกเขาเป็นผู้ถูกร้องได้ยังไงศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าจะมีผู้ศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยอยู่บ้างซึ่งไปสืบค้นกันได้นะครับว่าใครที่เป็นเสียงข้างน้อยไม่เอาด้วยกับเสียงข้างมาก ที่ทำผิดรัฐธรรมนูญมาเป็นขั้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 นเต็มไปหมดเนี่ยเข้ามาแทรกแซงอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติเข้ามาทำตัวเหนือ รัฐสภา ถ้ามีเสียงส่วนน้อยผมก็ขอยกไว้ว่าไม่ คิดจะไปเอาโทษอะไรท่านความจริงก็ต้องขอขอบคุณอยู่ด้วย แต่พวกเสียงข้างมากที่ทำผิดรัฐธรรมนูญมากมายอย่างนี้ อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่ ให้ ถอนตัวครับ ผมเสนอว่า คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากทั้งหมด ควรจะลาออกไปได้แล้ว พรุ่งนี้ไม่ต้องพิจารณาไต่สวนผู้ถูกร้อง เพราะว่าศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมด ไม่มาทำหน้าที่เนื่องจากได้ลาออกไปหมดแล้ว นั่นคือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศนี้ ควรจะให้เกิดขึ้นในประเทศนี้เป็นอย่างนี้ และที่มาพูดนี่ไม่ได้มาพูดกดดันศาลรัฐธรรมนูญอะไรเลย ทำไมถึงว่าไม่ได้กดดัน ไม่ได้กดดันเพราะผมนี่พูดไว้แล้วว่า ผมไม่ได้มาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องตัดสินแบบไหนแบบไหนถึงจะดี ผมบอกว่า ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินออกทางไหน แม้แต่ตัดสินว่ายกคำร้อง ศาลรัฐธรรมนูญก็ทำผิดรัฐธรรมนูญไปเยอะแยะแล้วในหลายข้อหลายประเด็นเพราะฉะนั้นยังผิดอยู่ดี ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยแบบไหน ก็ไม่มีทางที่จะเกิดความเป็นธรรมจากศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้เพราะมันผิดตั้งแต่ต้นไม่เป็นธรรมมาตลอด เข้ามาแจ้งว่าหมดจะหมดเวลาเสียแล้วนะครับ ผมก็พูดเป็นประเด็นท้ายๆก็แล้วกัน สุดท้ายก็แล้วกัน ก็นานๆมาเจอพี่น้องสมุทรปราการทีกันนะครับ ดูจากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ดูจากร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เขาผ่านวาระสองไปแล้วรอลงวาระสาม ไม่มีเนื้อหาตรงไหนที่เป็นไปได้ว่าจะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแม้แต่น้อย พี่น้องสบายใจได้ และประชาชนสุดท้ายก็จะได้ตัดสินด้วย ไม่ชอบใจไม่พอใจไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กอะไรก็ตามถ้าไม่พอใจก็คว่ำเสีย ถ้าชอบใจก็สนับสนุนเราก็จะได้รัฐธรรมนูญขึ้นมาเป็นฉบับใหม่ ที่ผมเชื่อว่า ดีกว่าเดิมแน่นอน ใครจะร่างรัฐธรรมนูญ คนที่ประชาชนเลือกมา จะร่างรัฐธรรมนูญ ขึ้นมา ให้เป็นประชาธิปไตยน้อยกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่มีทางที่ใครจะทำได้ครับเพราะฉบับนี้มันเป็นเผด็จการที่สุดแล้ว เมื่อคนที่เขาเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐสภาที่เขาพิจารณารัฐธรรมนูญ เขาพิจารณากันแล้วไม่ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย ผมจะบอกให้ว่า จากเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ใครกำลังทำผิดมาตราหกสิบแปด พวกที่หนึ่ง คือพวกผู้ร้อง ที่ชุมนุมไปคัดค้านไปก็บอกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไป นั่นคือจะล้มรัฐบาลใช่ไหม ปิดทางเข้าออกรัฐสภาแล้วตะโกนบอกว่ายิ่งลักษณ์ออกไปนายกยิ่งลักษณ์ออกไปนั่นคือการจะพยายามทำให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยวิถีทางที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญคือพวกนี้แหละขัดมาตราหกสิบแปด แล้วศาลรัฐธรรมนูญผิดรัฐธรรมนูญขัดรัฐธรรมนูญหลายข้อหลายประเด็น ยังล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยด้วย ล้มยังไงครับ ระบอบประชาธิปไตยเขาบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย นี่คุณกำลังบอกว่าอำนาจอธิปไตยในการ บัญญัติกฎหมายรัฐธรรมนูญกลายเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วก็คือว่าคุณได้ทำให้ระบอบประชาธิปไตย ถูกเปลี่ยนไปเป็นว่า ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเหนือกว่าปวงชนชาวไทย หมายความว่าคุณได้ทำให้เกิดระบบการปกครองที่ต้องเรียกว่า อันนี้ภาษา บาลีสันสกฤตนิดหน่อยสนธิคำสนธิไม่ใช่สนธิที่ที่ชอบยึดทำเนียบยึด อะไรนั่นนะ สนธิสมาธิอะสมาธิสนธิเวลามีสระอาเวลาเติมมีออ่างก็ต้องสนธิ ตุลาการ บวกอธิปไตย เป็นตุลาการาธิปไตยระบอบที่ตุลาการมีอำนาจอธิปไตยสูงสุดเหนือกว่าประชาชนนี่คือคุณล้มระบอบประชาธิปไตยตัวจริง ความจริงผมยังมีเรื่องที่จะเป็นข้อเสนอว่าถ้าออกมาแล้วยังดื้อดึง ล้มคว่ำคว่ำการแก้รัฐธรรมนูญอะไรจะเกิดตามมาพี่น้องจะรับมือกันยังไงนะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าพี่น้อง ไปที่ปทุมได้ไปฟังที่ปทุมไปไม่ได้เปิดโทรทัศน์ดูผมไปพูดที่นั่นแน่นอนครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ